ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาดูน้องจีโน่ตรวจข้อสอบนะครับ เราจะมาพาน้องมารู้จักเทคโนโลยีตัวใหม่ Optical Scanner เดี๋ยวเรามาดูกันครับ1วินาทีข้อสอบ 100 ข้อถูกตรวจได้ 1 วินาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มต้นด้วยเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ZipGrade นะครับ เราจะทำการดาวน์โหลด Answer Sheet ครับผม ก็จะประกอบด้วย 20 ข้อ 50 ข้อ และ 100 ข้อครับ ก่อนอื่นนะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ZipGrade ครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการสร้างข้อสอบครับมาที่คำว่า new ครับ หลังจากนั้นนะครับผมต้องตั้งชื่อชุดข้อสอบครับ ผมตั้งชื่อนะครับ ครั้งนี้เป็นข้อสอบสอบ Final ป .4 ครับ ผมตั้งชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องมาเลือก answer sheet form ครับ ว่าผมจะใช้เป็น 20 ข้อ 50 ข้อ หรือว่า 100 ข้อครับ จากกระดาษที่ผมปริ้นให้เด็กเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าผมเลือกเป็น 20 ข้อครับ ผมก็เลือก answer sheet form 20 ข้อครับ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการ create quiz ครับเนี่ยปุ่ม create quiz นะครับ คลิกได้เลยครับ พอคลิกมาแล้วนะครับ เราจะมาทำการเฉลยเลือกปุ่ม edit key ครับ ในครั้งนี้นะครับเพื่อจะให้เราได้ดูได้ง่ายขึ้นว่าเขาตรวจข้อสอบถูกไหม ผมเลือก A ทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 20 นะครับ เป็น A ทั้งหมดเลย หลังจากนั้นนะครับ พอผมเลือกข้อสอบทั้งหมดแล้ว ผมจะทำการตรวจข้อสอบหรือที่เรียกว่าเฉลยข้อสอบนะครับ ผมมาคลิกที่คำว่า Scan Paper ครับ ก็นำกระดาษที่ผู้เรียนนะครับทำข้อสอบเนี่ยมาทำการสแกน โดยให้ 4 ปุ่มนี้ชนกัน หลังจากนั้นเขาก็จะตรวจเลยครับ เห็นไหมครับว่าตรวจปุ๊บนะทำถูก 3 ข้อจาก 15 ข้อ เอ้ยจาก 20 ข้อครับ อันนี้ก็ทำถูก 3 ข้อจาก 20 ข้อ คิดเป็น 15%นะครับจาก 100%แล้วเราก็มาที่ Review Paper ครับ พอ Review Paper เราสามารถคลิกดูของแต่ละคนได้นะครับว่าใครตอบอะไรนะครับ เดี๋ยวลองคลิกดูของนัดดนัยนะครับ ว่านัดดนัยเนี่ยตอบข้อ A 3 ข้อจริงไหม เราลองมาดูนะครับ เพราะบอกว่าตอบถูก 3 ข้อ เห็นไหมครับว่าเฉลยถูกต้องนะครับ เขาตอบ A แค่ 3 ข้อจริงๆนะครับ เราก็จะสามารถสังเกตได้ว่ามันโอเคนะครับ และหลังจากนั้นเราจะทำการส่งรายงานนะครับ ก็มาคลิกที่ Review Paper ครับ โดยการส่งรายงานเนี่ยก็ไปจิ้มตรงนี้ต่อนะครับ ไอ้ลูกศรที่ชี้ข้างบน เพื่อจะ Export ออกมาเป็นในรูปแบบของ PDF นะครับ และเราก็จะสามารถนำไฟล์ไปใช้ในการประเมินผู้เรียนได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม เห็นไหมครับว่าง่ายยิ่งกว่านับ
เออต้องไปสอน
1 2 3 โยนทิ้งแบบเจาะรูไปได้เลยครับ